ในเกมพันหน้าเอื้อทองเรานะครับแมวเหมียวออนทัวร์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกท่านที่ได้ออกอากาศในวันนี้ก็จะได้รับ สามพัน บาทจากแป้งวันเดอร์นะฮะอันนี้เอาเอาแปลกๆเลยมีไหม
แปลกๆเลย
เอาแปลกๆเอาขอแบบแปลกเลย
เรียกว่าแฟนๆรายการเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
แบบดูแล้ว
คราวนี้คราวนี้มั่นใจเลย
มันไม่ใช่แปลกอย่างเดียวมันเป็นเรื่องอัศจรรย์ด้วย
ชนิดที่พวกเรานั่งกันอยู่ตรงนี้ทำไม่ได้นะ
ใช้คำว่าอัศจรรย์เลยเหรอ
ครับ
ถ้าผม
บอกวันนี้
ถ้าผมบอกว่าคนปกติเนี่ยคุยกับแมวรู้เรื่องพวกคุณจะว่ากันอย่างไรอะ
หมายความว่าอะไรคุย
ไม่ไม่ไม่
หมายความว่าอะไรคุยกับแมวเหรอ
พูดอย่างกับโนบิตะ
เดี๋ยว
พูดกับแมวรู้เรื่อง
คุยกับสัตว์เนี่ย
คุยกับแมวรู้เรื่องพวกคุณจะว่ายังไง
คนคุยกับแมว
มีแต่ในการ์ตูน
สนทนากับแมวโต้ตอบกัน
สนทนาภาษาคนกับแมวกินข้าวหรือยังกินแล้วจ้ะแล้ววันนี้จะไปไหนอ๋อหนูจะออกไปเดินเที่ยวจ้ะอ้าวแล้วหนูจะกลับมากี่โมงหกโมงเย็นค่ะ
ไม่หมายความว่าแมวอาจจะไม่ได้ตอบภาษาคนถ้าแมวตอบภาษาคนผมสันนิษฐานว่าให้วิ่งนะคุณนะ
ภาษาแมวแต่
ภาษาแมวแต่
รู้กัน
อ๋อแต่ว่าเขาจะแปลให้เราฟังพอได้อะไรอย่างเงี้ยคุยกับแมวอย่างเงี้ย
คุยกับแมวเลยพูดกับแมวเลยแล้วแมวตอบเขาทุกคำ
คุยกับแมว ที่ไหนที่คุณไปที่ไหนมา
นี่ครับจากพี่เมื่อกี้นครสวรรค์อันนี้มานี่เลยนครราชสีมา
โอ้โห
ราชแล้ว
สีคิ้วเลยครับ
เรื่องแมวแมวเราต้องไปดูกันนะ
คุยกับแมวจะคุยยังไงรู้เรื่องกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูครับป้าแป๊วคุยกับแมว
มาแล้วครับถึงแล้วครับ สีคิ้วบ้านป้าแป๊ว
ป้าแป๊ว
ป้าแป๊ว
หลังไหนครับ
ป้าแป๊วคุยกับแมวระวังสุนัขดุด้วย
โอ้
นี่ครับผมใช่แล้วครับบ้านหลังนี้นะครับป้าแป๊วเดี๋ยวเดินเข้าไป
ป้าแป๊วจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
สวัสดีครับป้า
โอ้
อ่าป้า
ทักทายกันแบบเงียบๆ
ป้าเชิญนั่งเลยครับป้าเชิญนั่งเลยครับ สวัสดีครับคุณป้า
ครับโอ้วันนี้
ป้าแป๊วใช่ไหมชื่อป้าแป๊ว
จ้ะ
บอกว่ามีแมวอยู่สามตัว
จ้ะ
พูดได้หนึ่งตัวแต่พูดภาษาแมวไม่ใช่ภาษาไม่ใช่ภาษาคน
จ้ะ
แล้วเวลาเราคุยกับมันมันก็ตอบกับเราเหรอ
ตอบทุกคำ
ชื่ออะไรฮะแมวตัวนี้ชื่ออะไร
เขาชื่อหนูน้อย
แล้วไปรู้ได้ยังไงครับเขาพูดได้ตอนไหน
พอบางทีเขานอนเนี่ยบางทีเราปลุกเขาเราจะแบบหนูน้อยตื่นหรือยังเขาจะเงี้ยวตอบเลย
ตลอด
หิวข้าวไหมลูก
ป้าคิดไปเองหรือเปล่า
ตอบอย่างนี้จริงๆๆจ้ะ
ตอบจริง
ตัวไหนครับ
อยากเห็นนะ
ตอนนี้ขังไว้ในห้องมันกลัว
อ๋อ
ก็ต้องเดี๋ยวเงียบๆพอเปิดไปแล้วเดี๋ยวให้ถ่าย
เอางั้นเอางั้นทีมงานเราต้องเงียบๆจังหวะกล้องนิ่งๆแล้วก็ให้ป้าแมวก็แสดงอะไรให้เราดูส่วนพวกผมก็จะเงียบๆนะครับ
หนูน้อย โอ้ยไม่กลัวนะลูกนะ หนูน้อย เขาไม่ทำอะไรหนูหรอกลูก เขาไม่ทำอะไรหนูหรอกลูก ไม่ได้ทำ
หนูน้อย หนูน้อย หนูน้อยจ๋า กลัวเหรอลูก อ่า ตอบนะฮะ
ไปพี่
เฮ้ย พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ
โอ้ไม่ต้องกระซิบแล้ว
อ๋อไม่ต้องกระซิบ
เบาๆดังๆได้เลย
พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของแมวนะเวลาแมวเนี่ยมันอยู่เนี่ยปั๊บคนเรียกมันแมวมันก็จะต้องเมียวแมวเมียวแมวเนี่ยมันตอบทุกคนว่าเมียวพี่เข้าใจว่ากินข้าวยังเมียวเมียวเมียวกินข้าวแล้วหิวไหมหิวเมียวอะไรอย่างเงี้ย
คิดขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดอย่างนี้ไง
โอ้อย่างนั้นรั่วแล้วล่ะพี่โอ้ย
แมวมันไม่ยอมหรือว่าทีมงานเราพลาดงานนี้
เออไม่พลาดก็ผิดพลาดอะไรทางเทคนิคสักอย่างอะนะไม่เป็นไร
แมวเมียว
ไปแมวเมียว
ไหน
ไม่เดี๋ยวกัน
ไม่
ป้าคุยแค่นั้นเลย
แค่นี้
นี่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้
เยอะมี
ตอนแรกเข้าไปเนี่ยมันได้แค่เมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวที่ภาพที่จับได้นี่แหละพอหลังจากนั้นมันไม่พูดเลยมันไม่คุยเลย
มันเงียบเลยเหรอ
มันหักมันไม่กูมันไม่เอาเลยไม่ตอบเลยอ่ะ
เขาบอกว่าอยู่สองคนคุยชอล้อคุยกันสนุกสนานบางที
บ้านบ้านบ้านป้าอยู่ไหนนะป้าแป๊ว
อยู่สี่คิ้วครับ
สี่คิ้ว
ครับ
บ้านพี่คนนั้นอยู่ไหนนะ
ที่
สระบุรีสระบุรี
ใกล้ๆกัน
ให้เอา
ให้แนะนำไม่ใช่รู้จักกัน
อยู่รวมกัน
อยู่รวมกัน
อยู่รวมกันจังหวะ
ให้แมวร้องเพลงแล้วป้าก็ทำจังหวะ
เมียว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 
เฮ้ยเอาเอาแบบอัศจรรย์เลยเอา
โคราชโคราช
ให้มันดูทึ่งๆเลยสิแบบว่า
อันนี้อันนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อันนี้แน่ๆอะไรเนี่ย
เฮ้ยยาอะไรเงี้ยแบบเอ้ยดูเฮ้ยเฮ้ย
ได้แน่ๆอารมณ์ที่ป๋าต้องการได้แน่ๆ
ทำไมทำอะไร
ไปไกลถึงพัทลุงครับอำเภอเมือง
โอ้โห
เขาบอกว่าผมชื่อนายอาทรเกิดตลอดความสามารถของผม
เกิดตลอดด้วย
ครับผมที่อยากจะออกเกมพันหน้าคือตอกตะปูทะลุไม้หน้าสามโดยไม่ใช้ค้อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้หินหรือเปล่า
ไอ้นี่
ตอกตะปูทะลุ
เน่เน่อย่าบอกว่าตะปูวางเพื่อไม่ใช้ค้อนล่อหินก้อนนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นตบผมไม่คว่ำเลยครับ
เอาขอตบเลยทีเดียว
ใจเย็นใจเย็นยังยังไม่เห็นภาพเลย
เมื่อกี้คุยกับแมวทีแล้ว
คุยกับแมวปูมาซะดีเลยว่ามันมหัศจรรย์อย่างนั้น
ลักษณะว่าโดนมาเยอะเข้าใจเข้าใจพี่ใจ
อันนี้
อันนี้อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้ตอกอะไรนะ
เอาตะปูวางไม้หน้าสาม
ตะปูสามนิ้วนะะปู
ต
สามนิ้วนะ
ตะปูสาม
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใช่แล้วครับ
ตีทีเดียวตีตะปูสามนิ้วทีเดียวทะลุไม้ทีเดียวเลยนะทะลุไม้หน้าสามเลย
นี่ตะปูสามนิ้ว
ทะลุไม้หน้าสามไม่ใช้ค้อนเออ
เนี่ยเนี่ย
ไม่มีทาง
เนี่ยไม่มีทางเลย
ไม่มีทางไม่มีทาง
มันทำยังไง
เอางี้ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
ไปชมพร้อมๆกัน
ต้องไปดูครับ
ลองลองดูลองดูไปนะครับ
ใช่ที่นี่แน่นะพี่นะ
ที่นี่แหละ
นี่ถามน้าคนนี้ก็ได้
พี่
น้านะ
พี่เยอยู่ป่ะ คุณเย อ้าว ออกมา
ออกมานี่เลย
ออกมาเลย
ก่อนอื่นต้องบอกพี่เลยว่าผมสองคนนั่งรถกันมา แปดร้อยสี่สิบ โลเจอฝนตกน้ำท่วมทางด้วยลำบากไกลครับพี่ เพราะพี่เขียนจดหมายไปบอกว่าพี่สามารถตอกตะปูทะลุไม้หน้าสามโดยไม่ใช้ค้อนเนี่ยนะครับ
ผม
อย่าโม้นะนั่งรถมาร้อยแปดสี่สิบโลนี่ห้ามโม้นะ
ไม่โม้ครับ
เดี๋ยวทำให้เราดูเลยนะ
ครับผม
ได้งั้นโอเคมา อุปกรณ์พี่มีเท่านี้ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวพี่เริ่มเลยครับ
เดี๋ยวผมถอยนิดนึงก่อนนะครับ
โอ้ โอ้ ไอ้ยา
คุณผู้ชมครับ ทีเดียวทะลุไม้หน้าสามโดยไม่ใช้ค้อนครับ นี่ด้านหัวนะครับ นี่ด้านหางครับ โอ้โห
ก็เป็นความสามารถของเขานะ
ใช่จะไปสุ่มสี่สุ่มห้ารองไม่ได้หรอกพี่แปดร้อยสี่สิบโลนั่งรถมาขากลับเนี่ยผมสองคนต้องกลับอีกแปดร้อยสี่สิบโลใช่ไหมพี่ไปเที่ยวด้วยกันไหมล่ะ
ครับพี่
เลยก็ได้ไปเชียงใหม่ก็ได้
ไปเชียงใหม่ก็ได้เหรอ
ไปไหนเชียงใหม่
ไปทางนู้น
ไปเชียงใหม่ไปทางนู้นแล้วจะไปลำปางอ่ะ
ปางก็ทางนู้น
ทางนู้น ขอบคุณผมสองคนขอตัวไปทางนู้นก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
โอ้โหเจ๋งว่ะพี่ไม่ใช้ค้อน
โป๊ะเดียวอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้จริงเลย
ผิดหวัง
จริงแต่ว่าต้องตีแม่นมาก
ใช่
ผมก็ไปตีไปนึกว่าอย่างอย่างอื่นไงอ๋ออย่างนี้เอง
ผมลองดูนะผมลองดูนะ
อุ้ยยากนะ
ผมผมตอนนั้นผมนึกว่าอะไรป่ะผมนึกว่าเขา
คนหนีหมดเลย
เขาจะกำอย่างนี้ผมนึกว่าเขาจะกำอย่างนี้
แล้วก็ทุบใช่ไหม
แล้วอย่างนี้
โอ้โห
ปังลงไป
โอ้ยทะลุมือเลย
ตอนเด็กผมเคยทำดีนะ
อ่ะ
แล้วเป็นไงฮะ
ปังไม่ทะลุไม้แม่งทะลุมือผมเลย
ครับผมเป็นอย่างนั้น
เหมือนโดน
แต่นั้นมาผมเลยรู้ว่ามือเราเนี่ยอ่อนกว่าไม้หน้าสาม
อ๋อไม่รู้
ตอนเด็กๆไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเหรอ
ตอนผมคลอดเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าผมออกมาจากไม้ไผ่
อ่ะมาลองดู
พี่ไทยลองดีกว่าพี่ไทย
เอาแม่นๆเอาแม่น
ต้องแข็งแรง
นิ่ง
ๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคนแข็งแรงมีไทยคนเดียวเหรอรายการเรา
เออใครที่แข็งแรง
จตุรงค์ก็แข็งแรงครับ
อะไรเหรอมีใครเรียกอะไร
ลองฉลับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไทยก่อน
เอาแม่นๆนะแม่นๆนะคุณ อ่า
ได้เลยอ่ะ
ได้ได้
ไม่ยากเว้ยไม่ยากไม่ยากแต่ต้องแม่นแม่นต้องแม่นอ่าโอเคนะขอบคุณคุณอาทรจังหวัดพัทลุงด้วยจริงๆแล้วก็ถือว่ามีความสามารถขนาดหนึ่งประมาณหนึ่ง
ทีเดียวทะลุเลย
ก็ถือว่ารับไป สามพัน บาทคุณจะลองตีไหมไม่ตีแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อ่าโอเคช่วงนี้เดี๋ยวไปมารีฮะมารีแจกทองฉลองห้าสิบปีครับ วันนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับ
ครับ
ตอนนี้ฝั่งนี้เขามีสนุกสนานสองครั้งแล้วนะ
ดีนะ
ที่เราไปเจอ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
มีไหม
มีครับทีเด็ดไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ทีเด็ดเลยเพชรบูรณ์แดกมะขามหวาน
จ่าสิบเอกไพลอตนะฮะไพลอต
ชื่อไพลอตเหรอ
เฮ้ย
ไพลอต
ฝรั่งเปล่า
เป็นนักบินหรือเกจะเป็นปากกาเอาให้แน่
จ่าสิบเอกไพลอต
ความสามารถของแกคืออะไร
แปลงฟันร้องเพลงได้
เฮ้ย
ที่ไหนนะเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์เลยฮะ
ไปเลยฮะเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์
เนี่ยจากที่ search ใน Google Map นะที่เพชรบูรณ์แล้วก็บ้านจ่าเขาอยู่แถวๆนี้ นี่ไงผมเจอแล้วครับคุณนุ้ยครับจ่าสิบเอกไพลอต ก้อนทองคำ
ครับ
ช่างเขียนแกคนเป็นช่างเขียน มุมชื่อเล่น
ทำไมไม่อ่านอ่านข้างบนลงมาที่เขาว่ามุมช่างเขียน
อ๋อ
ของจ่าสิบเอกไพลอตก้อนทองคำ
แสดงว่าบ้านถูกแล้ว
ครับผม
เอาสวัสดีครับ